หมดเลยเปล่า
ไปสูตรมาเลย
ดูดูกินใหญ่แล้วระวังมันจะจิ้มไอ้นั่นเหงือกฟันมัน
Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday
โอ้ที่ตากให้ผัวนี่เจอกุ้ง
โอ้โห
ติดไฟยัง
อันเนี้ยจุดยังไงเอาสิ
โคตรทุเรศเลยตากตากเลย
หมูนี่ยังดีนะของตอนนี้วุ้นเส้น
โคตรทุเรศเลย
ตัว
ผักลงหมดแล้ว
ครับอ่าเห็นถ่ายหมด
ถ้าถ่ายใช้สามร้อยหกสิบองศาด้วยนะ
หมายสอบ
ถ้าไม่ใช้ไม่ต้องถ่าย
พอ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 โอ้โหแล้ว
พอลูกเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวแทงคอปล่อยปล่อยปล่อยไปก่อน
Birthday Birthday to you
นิ้วจิ้มเด้อ
เห็นแล้วเห็นเทียนแล้วเห็นแล้วเป็นแม่กะจีจริงๆด้วย Birthday
โอ้ปากเลอะเทอะเลยลูกจำเลย
เอาตากล้องมาไหนไม่ถ่ายแล้ว
โอ้ยเป่า
ก็ถ่ายอยู่
เป่าแล้วเป่าแล้ว
อ่ะอย่าร้องร้อง
เขาก็มายืนเป่านี่น่ะ birthday ล้อมหน่อยล้อมหน่อยปากเด้ birthday จะเอาอะไรเบสจะเอาอะไร
เอาสิลุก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 
กุจี
แกไม่ต้อง
เอาไม่กุจีเลย
ก็ถ่ายนะถ่าย เดี๋ยวถ่ายให้เอาเลย
เอออันนี้เอาไว้เรามาใช้
Birthday to you
เอามาล้อมมาล้อมมาล้อมใกล้ดิ
to you เร็วดิ
เอาสิดับหมดแล้วน่ะ
ดับหมดแล้วก่อนเดี๋ยวสิ
ไม่เอาเทียนนั่นเนาะยืนบังดับยังยังยืนยืน
มีเทียนดับหรือยัง
เนี่ยมันมามามาลมดีเนาะ
เอาเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุม
ลมดี
เข้ามุมหลังรถด้วยไอ้หน้ารถด้วยพี่น้อย
พี่เบสบัตเบิกผ้าใบเลยเบิกผ้าใบ
หน่อย
เบิกผ้าใบเลยกันลม
ลมหน่อยตอนนี้ลมดีอยู่
ลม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 นิ่งแล้ว
ลมดีลมดีเวลานั่ง
อ่ารอรอรอ
แล้วเนี่ยมันจะไปติดอะไรแล้ว
สามแล้ว
เรื่องอะไร
มาเร็วสิกินเองแล้วก็มาเร็ว
เลยเอามาเลย
ไปหน่อยจะได้บังลมมาหนึ่งนับเด่นนับหนึ่งดิเอาลุงน้อยนับดิ
เอาเลยมามาล้อมล้อมล้อม
มันมันต้องเป็นเป็นหมู่ใหญ่ๆดิ
เอาแล้วสองมือเลยนะ
เอาลุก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 
เดี๋ยวเออไอคนถ่ายไปอยู่ข้างนอก
เห็นอยู่
คนถ่ายไปอยู่ข้างนอกถ่ายเข้ามาทางนี้
ตรงไหนก็ได้
นับก็ได้
กล้องมา
โอ้โหนับก่อนหนึ่งดูหมายนับดิ
โอ้โหคนเดียวเลย
ให้พรให้พร
Birthday
นับดิลุงน้อยนับ
Birth birthday หลายหลายรอบหน่อยนะร้องเพลงอ่ะเดี๋ยวลุงน้อยเป็นคนขึ้นแล้วจะพาลงเอง
หมดเลยเทียนหมดแล้วเนี่ย
Happy birthday
Day to you Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday
Happy
ตบมือด้วยตบมือ
Happy birthday to you
Happy birthday to you ตบมือดิ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday birthday to you เอ้ยอ่ะเป่าเทียนเป่าเป่าเป่า
เป่าอีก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 
ลองต่อลองต่อ
อ่ะแกนแกนแกนเป่า
มันมีเป่าไม่ดับอยู่แท่งสองแท่งอะ
เออ
ไม่ดับสักทีเลย
เป่าเป่า
คนนี้นอนเนี่ย
เป่าเป่าเป่า
เอาเป่าเป่าเป่าให้ดับลูกเป่า
น้ำลายอยู่น่ะดู Happy birthday ดู
ไอ้นั่นเดือดแล้ว
เองเป่าเองเอาเป่า
เป่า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 
แกนเป่าด้วยแกนเป่าด้วย
ใครเบิร์ดก็เบิร์ดกูกินอีกชามจะเสียงดัง
กัดเป่ากัดเป่ากัดเป่า
มากันเป่า
กัดเป่าเออตีอีกแล้ว
ติดอีกแล้ว
เป่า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 
เค้กอันนี้ไม่กิน
ลูกปากดิ
ตัวสามคนน่ะคิดดู
รถมารถมา
ดึงทิ้งอ่ะ
พอพอ
พอแล้วพอแล้วพอน้ำลายหมดเลย
ปาดหน้าทิ้งนะ
ไม่ดูดอ่ะห่วงกินอย่างเดียวเลย
เป็นไงเทียนมันย้อยเยอะเดี๋ยวมัน
หมดเลยหมดเลย
อืมยังยังยัง
แข็งแรงนะลูกนะสู้เลย
ก็เยอะ
ไฟ
อร่อยอร่อยอร่อยลูก birthday
บองทั้งบองยังบองทั้งบอง
บอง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 ติ้งบองบองที่บองกูดิ
โอ้
ไม่เอา
พัดจะพูดเอาพูดบองทิ้งบองเลยดิ
อ่าตัดตัด
ไหนตัวเทียน
เยอะๆนะเอาตัด
ลงบ้างเปล่าเนี่ย น้ำใจเต็มเลยอ่ะคุยให้ใครฟังเนี่ย
แล้ว
ตาตาอย่าอมดิเดี๋ยวก็แทกปาก
ตายให้หมดแล้วมีคืน
อ่ะตัดตัด
ตัดตัดเย้ เข่งเข่งมองเลยเออเข่ง
มันไม่ถนัด
เข่ง
เราไม่ได้มันก็
ตัดกึ่งกลางกับลูกกึ่งกลาง
เย้
ตัดตัดตัดเป็นวิธีพอแล้วค่อยซอยเอา
ตัดไงก็ตัด
เย้
แล้วก็ซอยเอาแล้วพ่อซอยเอา
เดี๋ยวปู่ซอยให้
ไปเว้ย
อาศัยลูกวัวนะ
คนละมุกละหมับเลยอ่ะ
เนี่ย
เราแอบถ่ายข้างหลัง
หมดหม้อแล้ว
หม้อแล้วอ่ะ birthday ดูที่หลานหัวชนกันเลยอ่ะ
ถ่ายรูปแล้วไปด้วย
กลัวถ่ายเป็นหลักฐานไปแนบเลยอ่ะ
ติดตัวนำขอจะเล็กขอจะเล็กนนขอจะเล็กไป
ขอลาย
ขอตาน้อยนะไปขอตาน้อยไป
ขอลาย
เยลลี่
เดี๋ยวลูก
ต้องให้อ่าไป
เออพัดขอแดงเนี่ย
เออมีแกนทำ
ตัดแกนตัดแบบนี้แบบพ่อเนี่ยตัดกลางก่อนกลางก่อนกลางก่อนแล้วก็แบ่งอีกสองอีกสองเออแล้วก็แบ่งสอง
เอาไม่กระจีเลย
ไม่กระจีได้ได้หยิบมาเลย
แบ่งนี่เลย
หยิบแล้ว
เยลลี่แกนเยลลี่เย็ดเย็ดหยิบ
ไม่กระจีก่อน
กัดเม็ด
เอาเม็ดกระจีแล้วมันทำเหมือนจริงนะเนี่ยบอกค่ะแหลมๆด้วยนะ
แหลมๆเลย
ชิมเม็ดกระจีก่อนอ่ะพี่เก่งฮะ
โฟกัสจะเอาเม็ดเม็ดเม็ดเชอรี่เอา
ใครใคร
สลัดไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกต้องมาต้องต้องหาดิปากดำๆมัน
บองเด้งบองเด้งบองเด้งบองบองเด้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 งบองบองเด้งบองเด้งบองเด้งบองบองเด้งบองเด้ง
ล่างมาเลย
โอ้ยเหนื่อย
อ่ะบองเด้งบองเด้งบอง
เออ
อ่ะเนี่ยเด้งบองให้กูกับย่าก่อน
บองเด้งบองเด้งบองเด้งบอง
อ่ะพ่อเย้
เป็นสุขเจริญรุ่งเรือง
เออ
สุขภาพดีสุขภาพ
ขยันแข็งแข็งแรง
ขยันขันแข็ง
อืมซ้อมซ้อมร้องไว้แล้วด้วย
อ่ะคุณย่าคุณย่า
เดี๋ยวไอ้แกนเดี๋ยว
เย้
พาราเคีย
อ่ะเยลลี่ให้มันนับได้ไหมเจ๊แกนให้ให้ไอ้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ปฏิปฏิ
เนี่ยใส่อันนี้ไปเลย
ใส่ไปเลย
บอกว่าเอาป้าแดงนี่เม็ด
ให้อาจารย์ชิ้นหนึ่ง
ให้ให้ปู่ชอบมาดิปู่ชอบก่อน
กลัวดุนไป
เอาเนี่ยเอาเนี่ยแซงแซงคิวปู่ชอบไปก่อนนะขอบคุณครับ
มันเดี๋ยวรอโดนกินนะ
อ่าแล้วให้ให้ให้
เย็นแล้วกินเลย
ไม่เอาช็อกโกแลตจะเอาเนย
อ่าขอให้เป็นตำแหน่งอะไรเดียว ตอนนี้เป็นผู้จัดการแล้วอีกหน่อยก็เป็นอะไรเดี๋ยวต้อมเป็นผอเนาะ
หัวหน้าผู้จัดการ
แล้วอันนี้ถ้าบุญชอบดีกว่าจะเอากันเนี่ย
ส่วนส่วนส่วน
หัวมีชามแล้วอ่ะ
สี่ห้าหก
สอดสอดข้างล่างนั่นแหละนอนก็ได้นอนก็ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้กินชุดเดียวเนี่ยเป็นผอเด้อสาธุ
บอกตากล้องเลิกถ่ายที่จะกินจะเกินมาก่อน
หมุนหมุนหมุน
อายอายอาย
หมุนแล้วจะช้อนง่าย
ต้องเอาต้อมเอาต่องมันลงเฟซเลยพรุ่งนี้อาปากกว้างๆ
ครอบครัวสุขสันต์เนี่ย
เออไม่เป็นไรนอนได้ไม่เป็นไร
ไหน
โอ้ย
เอา
โอ้ยเชิญเชิญเชิญรับหน่อยอ้าว
มันมืดเลยมันต้องเปิดไฟดิเขาเห็นหมด
วนยังไม่มา
ขอให้
รถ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 
รถมา
ไม่พอรถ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 
สาธุสาธุรถรถ
ไม่เคยไม่ชน
ขอโทษค่ะรถ
ไม่ได้ชนเรา
หยุดหยุด
ใจ
ตามลำผู้ใหญ่จัง
เฮ้ยแต่ลำดับ
รถไง
นะโพส
เออ
ลำดับความหล่อ
ขอบคุณครับ
อ๋อดีมาก
ครับ
แกพูดเข้าหูนี่
ตรงนี้
โอ้แล้วแม่มาเอาช้อนมาแล้วเนี่ยแล้วจะกินยังไง
มือเด้มือ
โอ้ยต้องนี่ชอบ
ชัดชัดชัดเลยชัดเลย
ยำสลัด
ยำสลัด
ต้องเหมาะเหมาะ
โอ้แล้วมาทีหลังไอเนี่ย
อร่อยมาก
มาทีหลังหัวทำมันจะไม่เหลืออะไรเหรอ
อันนาแดง
ลมดี
ให้พรด้วย
แข็งนะ
ลูกน้องไม่ตอบลูกน้องไม่ตอบลูกน้องไม่ตอบรถไม่เป็นรอย
ตบแล้วไม่เป็นรอยเลย
รถรถไม่เป็นรอยไม่โดนขู่
นอนก็ได้ลูกไม่ต้องตาม
อ่าเออเออไหนแอคแอคแอคท่าแอคท่าหน่อยแอคท่าไง
กินช็อกโกแลต
แอคไงแอคไง
ด้วยเห็นไหม
อ้
วันนี้ก็ไปกินไอติม
เอ้ย
เล่นกล้องด้วยเห็นไหม
แสบแสบตา
เล่นกล้องด้วยพระอาจารย์ทัชชินที่บ้านไหม
ก่อนผัว
ดูต้อมเฮ้ยต้อมเนี่ยเที่ยวอยู่นี่แหละบ้านไหมไม่เลิกดูลองปากกูก็ไม่รู้
เอ้ย
อาจารย์ก็ได้อาทิตย์นี้ให้อาจารย์
เออเออ
โอ้พอละเราจะสวยนะ
เอาอันสวยนั่นแหละ
อันเดียว
ได้แล้วได้แล้ว
ไอ้แผ่นๆอย่างนี้อะไรเนี่ย
นัดแดงนัดใจอ่ะ
ำค่ะนะคะไอ้เป็นแผ่นนี้เขามาจิ้มให้มันสวยเฉย
ต้องไป
ไม่ได้หรอกค่ะ
เซ็นก็เป็นช็อกโกแลต
เฮ้ยหลวงพี่มา
อย่านอนดึก
ใจหลวงพี่มาเหรอ
ไม่ได้อ๋อสอง
ต้อง
จ้า
สองสุดท้อง
ใคร
เอาแล้วไปไหนอะมาเห่าทำไม